กรอกนมกินเองนะคะ ตั้งแต่ออกขวดนมมาเก่งมาก เจาะกล่องนมกินเองค่ะ เจาะได้ยัง
<laughs>
บอกวิธีเพื่อนๆว่าหนูเก่ง หนูปี9เดือน หนูกินนมจากกล่องค่ะ หนูเลิกขวดนมแล้ว เจาะกล่องนมกินเอง
ว้าว
ได้ไหม
ได้ไหมลูก
เจาะลงน่ะ
ว้าว
ทำยังไงต่อทีนี้ทำยังไงต่อนอนลงยัง
เก่งมากลูก
จะนอนลงยัง <laughs> นอนลงอย่างนี้ได้เหรอ
อย่างแรงเลยครับ
มาหันมา เอาจะกินตอนไหน
เอาตรงไหนเอาตรงไหนไม่เขาเลือกที่นอนอยู่ลูก
เอาเลือกก่อนเลือกก่อน
เอาตรงนั้นนะ
จะเอาเป็ดเหรอโอเคยัง
<laughs>
โอเคยัง
พร้อม
พร้อมยัง ดูดโชว์ก่อนดูดโชว์ก่อนเร็ว จะกินไหมนี่
อยากกินมัมมัม
อยากกินมัมมัมพี่แป้งกินก่อนก็ได้มา
ให้ใครกินดี
แม่หาง
โอ้ยโดนน้อง
<laughs> โอ้ยโดนน้องลูก
พี่หอมกินโชว์เพื่อนๆนี่วิธีกินนมของเด็กๆนะคะ
ทีวี
ดูทีวีเดี๋ยวจะเปิดให้รอแป๊บนึง ให้พี่หวานนอนลงรอนอนลง
พี่หวานรอ
น้องอะไร
น้องเอาตัวนี้ไป
ไม่
ไม่หิวไม่หิวไม่หิวเล่นเฉย
จะกินไม่กิน
อยากกิน
นางกินข้าวเยอะมาก
พี่นั้นพี่หวานมาเอาอันนี้พี่แป้งไม่กินแล้ว เร็วๆทำให้เพื่อนๆดูน่ะ มัมก็นอนลงสิ น่ะเจาะได้แล้วหวาน พี่หอม มันโหกหมดแล้วพี่หวานน่ะ เอาลูกนอนลง พี่หวานหยิบกล่อง กินเองเลยเก่งมาก จะนอนกินหรือจะนั่งกิน ไปนั่งกินดีๆ
หวานชอบนั่งกินนะ
หวานชอบนั่งกินไปนั่งกินดีๆถ้าจะนอนก็นอนกิน นอนยัง เอา จับกินเองด้วยจับ แล้วก็ดูดนะเก่งมากนี่นะคะวิธีกินนมของเด็กตอนนี้ เลิกขวดนมได้แล้วใช้เวลาเลิก ทั้งหมด9วัน ปังหวานถึงกินนมเยอะขึ้น
พี่แป้งกี่วัน 4 วันหรือ5 วัน
พี่แป้งก็อาทิตย์หนึ่ง แป้ง1อาทิตย์ พี่แป้งเลิกขวดนมตอนปี4เดือน แต่ว่าปังหวานเลิกขวดนมตอนปี9เดือน เอาอีกไหมนี่ โอเค บ๊ายบายเพื่อนๆแล้วปังหวานบ๊ายบายเพื่อนๆบ๊ายบาย จุ๊บ